สวัสดีครับ วันนี้เราให้ชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนอีกหนึ่งคันนะฮะ เป็นรถของรถ Nissan Cefiro ครับ Nissan Cefiro คันนี้เป็นรหัสตัวถัง เอ สามสอง นะฮะ เป็นรถที่สวยงามเก็บไว้สวยงามมากนะครับ เลยอยากให้ลูกค้าได้ชมครับ นะ Cefiro เอ สามสอง แผ่นกันความร้อน ของเดิมขาดยุ่ยหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนแผ่นใหม่เข้าไปเรียบร้อยนะฮะ รถสวยๆจะเข้ามาติดกันความร้อนที่โอฬารเยอะมากนะ คนที่ดูแลรถรักษารถ นะครับ ก็จะไว้ใจแผ่นความร้อนที่ ที่ดีที่ดีทนแล้วก็ ประวัติการ ติดตั้งยาวนานถึง สามสิบ กว่าปีนะครับ ลูกค้าที่รักษารถห่วงรถเนี่ยจะเข้ามาที่นี่หมด นะครับ แผ่นความร้อนโอฬารเนี่ย ทนน้ำทนความร้อน โดนน้ำก็ไม่เสียไม่เปื่อยโดนความร้อนก็ไม่แตกไม่กรอบไม่ละลายนะครับ รถทุกๆคันก็จะไว้ใจเวลาเปลี่ยนแผ่นความร้อนทุกครั้ง ก็จะมาเข้ามาที่โอฬารนะครับ หรือถ้าลูกค้าอยู่ไกลๆตอนนี้สามารถสั่งไปติดตั้งเองได้เลยฮะส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ด่วนไปนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องห่วงครับนะฮะวิธีการติดตั้งเรามีให้เรียบร้อย แต่ถ้าลูกค้าเข้ามาได้เข้ามาเราทำงานให้ก็จะดีกว่า นะฮะวันหยุดแบบนี้เปิดฝากระโปรงสำรวจดูนะฮะแผ่นความร้อนเก่าขาดยุ่ย แล้วสกปรกแล้วก็นำเข้ามาเปลี่ยนที่โอฬารปากซอยอินทามระ สามสิบแปด นะฮะที่จอดรถกว้างนะครับ ใช้เวลา สามสิบ นาที สี่สิบ นาทีก็กลับได้เลยนะฮะอากาศถ่ายเทไม่ต้องห่วงเรื่องโควิดติดเสร็จปุ๊บกลับได้เลยนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ถ้าใครเข้ามาไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดไกลๆก็สั่งซื้อเข้ามาเราส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ด่วนนะครับ สามารถติดตั้งเองได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ วันนี้การติดตั้งรถ Cefiro นะฮะ เอ สามสอง เสร็จแล้ว ขอบคุณครับ